สนับสนุน
สะอาดดีเหมือนกัน
อ๋อ
โควิดนี่ทำให้ เศรษฐกิจฟุบมากๆ ที่นี่ก็จะดังกะละแม
อืม
น้ำตาลเขา ขนม ขนมยินซี ไปเรื่อยๆได้ หยุดขายไปทางนี้ก่อนน่าจะ
ทางนี้ทางนี้
นี่ไงฮะ เนี่ยค่ะ
ไหน
เนี่ยค่ะ
ฟักทองใบเตยดอกอัญชันนะคะ เราไม่ใส่สีนะคะ
อ๋อ
อันนี้เบญจรงค์คือมี5สี
เบญจรงค์
ค่ะ
อ๋อ
ปกติจะสีเดียวค่ะ
อ๋อจะเข้าใช่ไหมอ๋ออ๋อ
ไม่เข้าค่ะเข้าไม่ได้
ชนชนชน
จริงๆกันบ้านเราเขาก็จะเรียกขนมอะไรนะฮะ
ขนม
อะไรนะที่มันราดกะทิอ่ะคล้ายๆอ่ะ
นะคะลองกินไหมคะ
เหมือนกับถั่วแปบอ่ะ <laughs> ไม่ไม่เออไม่มีไส้นะ
ไม่ถั่วแปบค่ะไม่มีไส้ค่ะ ค่ะ
อืม
ขนมกล้วยลิงจ้าขนมกล้วยลิง
คุณป้า
อืม
กล้วยลิง
ไปนายกนายก นายกเข้าข้างใน
นายกมา
หาขนมไอ้นั่นไอ้นั่นอ่ะ
พูดกันไปหน่อยแล้วเดี๋ยวลองดู
เนี่ยนายกได้แล้ว
นี่ไง
ขนมไม่นั่นน่ะ
ขนมกล้วยลิงจ้าขนมกล้วยลิง
ลิง
<laughs> ขนม
ขนมถ้วยลิง
แล้ว
ขนมกล้วยลิง
ไปเจออีกแล้วเมื่อกี้เพิ่งไปเจอที่นู่น
เมื่อกี้เล่าประวัติให้ฟังแล้ว
อ๋อนี่ตรงนี้นะ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
ทำไมต้องชื่อคุยลิง
เอ้า
ก็คนโบราณที่มาอย่างนี้มันเป็นของโบราณ
อย่างนี้ค่ะ
เออเอาเล่าให้ฟังเลย
ขูดมะพร้าวปั้นแป้งทำขนมสมัยก่อนชายน้ำมันก็จะมีลิงมานั่งดูชาวบ้านอยากรู้อยาก
แต่คนสมัยใหม่ก็ขนมเล็บมือ
อืม
เห็นทำอะไร
อืม
ตอนนี้ก็ ทักทายผ่านบ้านกัน
ไม่นุ่งผ้า
อาจารย์เสาทองก็เล่าค่ะ
จะมากินด้วยอ่ะ
ค่ะก็ถามทำขนมอะไรลิงตัวผู้มันนั่งมันก็ไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะ
ลิงมันไม่นุ่ง หลานถามขนมอะไรยายทำขนมอะไรก็บอกไม่ถูกนะ
ชาวบ้านก็อารมณ์ขันนะขนมกล้วยลิง
อืม นี่
ก็เลยได้ชื่อนี้มา
ได้ชื่อเลย
อร่อยนะ
<laughs>
นายก
อร่อย
อร่อย
เดี๋ยวขากลับขากลับขากลับ
เดี๋ยวมาซื้อนะคะคุณป้า
ขากลับค่อยซื้อ อ๋อเนี่ยที่ไปที่มาอย่างเงี้ยนะ อันนี้แล้วไอเนี่ย
อันนี้ขนมสัมปนี
อ๋อ
อันนี้ทิพย์มนทา
สวยมาก
นี่ทำโอ้ทำสวยน่าดูเลยเนี่ย
สวยมากค่ะ
ฝีมือฝีมือ
ฝีมือ
อันนี้มณีมนทา
ค่ะมณีมนทาเห็นไหมคะ
อืม มณีมนทา
กระทิบมนทา
โอ
ทิพย์มน้ทา
โอเค
ด็อกเตอร์พี่รักไปไหนเนี่ยด็อกเตอร์พี่รักตั้งใจมาก
ดรพิรักษ์ยังไม่มามั้ง
นู่นน่ะนั่นมาละเดี๋ยวมา
เจอยัง
แปลกของดี
เจอยังคะ
นี่ไง
เมื่อกี้เล่าให้พี่ทองหยาดฟังแล้ว
เนี่ย <laughs>
เดินมาตั้งตลาดโน้นแล้วรอบนึง
นี่ไง ท่านด็อกเตอร์นี่ไงเจอยังท่านด็อกเตอร์ เจอยัง <laughs>
ผมเห็นมาตั้งแต่ตลาดนู้นแล้ว
เหรอ
ผมยังเล่นมุกว่าเดี๋ยวบนรถผมจะพูด
อืม
แล้วก็จะว่าผมไหม
อืม
บอกมาตลาดนี้ต้องกินคุ้ย
<laughs>
มาตลาด
ประมาณวันได้
ดูได้นะคะเม็ดมะม่วงแบบอบเลยนะคะ
อืม
มณีมนทา
พี่ อบใหม่เลยค่ะ
กับ
อันนี้ทิพย์มณฑา
ทิพย์มนทามณี
อันนี้สัมปนี
ทิพย์มนทาขนมค่ะ
โอ้ อ๋อกุ้งตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่ยัง
ขนมอันนี้กุ้งต้มหวาน กุ้งเป็นกุ้งธรรมชาตินะครับ
<laughs>
เป็นข้าวกันค่ะ
ครับน่าอร่อยจังเลย เจอยังขนมลิงอ่ะ
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วใช่ไหม
ค่ะ
นั่นน่ะตรงมุมนั้นก็เจอแล้ว <laughs>
อืม
แวะก่อนนะครับแวะก่อนนะครับแวะก่อนจ้า
อืม
แวะน้ำมันก่อนนะครับ
เดี๋ยวดูดิเป็นไง
อ้าว หมดแล้ว
แล้วขนมต้ม ก็ขึ้นเมื่อกี้เอง
อันนี้หมดแล้ว
นั่งอยู่นี่
<laughs> ขนมติดคอขนมควยลิงขนมติดคอ <laughs> เออ
ต้มหนูขายดีมากเลยนะ
อ๋อ เออ
วันนี้ปั้นไป 400
มันแปลกดี
วันนี้ปั้นขนมต้มไปเกือบ500 ลูก
<laughs> เออ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ยังอยู่แล้วขึ้นไปนู้นเลยนะ
เอา โน้นอ่ะเออ ไปถึงโน้นแล้วค่อยกลับเดินกลับ เรา ชมขนมแปลกๆนะเพื่อน ขนมโบราณแปลกๆโอ้ทางโน้นสุดแล้วเนาะ สุดแล้วไม่มีละ
พริกไทยแดงพริกไทยดำ
พริกไทยแดง
ไก่ขาว นี่เริ่มขายตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ก็ขายตั้งแต่8 โมง9 โมง
เลิกกี่โมง
ก็ปิด เลิกกับ4 โมง
4 โมง
ค่ะ
อืม
4 โมงคนก็ไม่ค่อยรู้
แล้ววันธรรมดาคนเดินเยอะ
ไม่ได้ขายค่ะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อ๋อขายก็เสาร์อาทิตย์แล้วธรรมดาขายที่ไหนวันธรรมดาหยุด
อ๋อ
ไม่ได้ขายอยู่บ้าน
อยู่บ้านทำอะไรครับ
อยู่บ้าน <laughs>
ใช่ค่ะ
เป็นชุมชน
เป็นชุมชน
อยู่บ้านนี้ค่ะ
อ๋อ
บนชุมชนนี้เนี่ยนะก็มา
ค่ะ
ค่ะ
ขายเนี่ยนะ
ของพื้นบ้าน
แล้วพอ รายได้พออยู่ได้นะ หรือก็พอ
มันก็
รอดมั่งไม่รอดมั่ง
ทำอย่างอื่นบ้าง
ก็มันต้องลงทุน
แต่ก็ยังต้องอยู่ให้รอดนะ
<laughs> ค่ะต้องรวมตัวกัน
อืม
<laughs> เริ่มตัวกันขาย
เพื่อนมาเราก็ต้องมา ไม่เดี๋ยวมันจะน้อยไง
ใช่
มะม่วงหาวเชื่อมจ้ะ
นี่แนวคิดของใครนะ แนวคิดที่เปิดร้านอาหารแปลกขนมแปลก
มันหลายปีแล้วเนาะ
ไม่ มันของอะไรผอผออะไร
พอตั้งแต่พอต้องพบ
เออผอทองทศอ่ะ
คุณปุ้ยฮะ
คุณปุ้ยอ่ะ
คุณปุ้ยเจ้าของโรงแรมทีพีแกน
อืม
เขามาจากเขามาอยู่นี่มาอยู่ที่หนองบัวตลาดเนี่ยมาซื้อบ้านอยู่นี่
เขา
อืม
แล้วเขาก็ทำไปนี่เขาก็แนะนำ
ที่เขา
เขาก็แนะนำ
แนวคิดแนวคิด
ทำงานอยู่ช่องอะไร
แนวคิดนี้มาทำ
ครับผม
ก็ดีนะเข้าดีเลยแหละ
อืม
ตอนนี้ว่าเราจะรวมตัวยังไงเพื่อให้อยู่ได้
เมื่อก่อนก็ ใช่เมื่อก่อนก็ไม่ได้ขายแล้วเขาก็มาแนะนำ
อืม
ทีนี้เขาก็ชอบว่าสะอาดจะเดินจะอะไรก็สะอาด
อืม
ใช่ถ้าเขาได้เดิน
อีกก็คุยกันอย่างนี้
ไม่งั้นแถวนี้เงียบ วันๆไม่มีผู้คนเลยแต่คนแก่ๆนอนกันอย่างเงี้ย
เงียบ
อืม
แล้วกับข้าวอย่างเงี้ยดีก็เขาชาวบ้านเขาจะทำกันเองไม่ใช่ของโรงงาน
เออใช่ใช่แล้วมันก็อยู่ได้หลายวันเขา
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ขายได้หลายวันมัน
กะปิก็อร่อย
ก็อยู่ได้ ถ้าทำแบบสดๆบางทีวันเดียวมันเสียอย่างเงี้ยบางที